มาจากเอ่อไอ้ที่เรา ผมเป็นคนที่ชอบธรรมชาติชอบเอ่อเที่ยวป่าชอบอะไรพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะ แล้วเห็นรถเขาขึ้นไปเที่ยวกันไปอะไรกันเราก็เลยมามานึกว่าเออเราอยากจะมีรถสักคันหนึ่งนะเพื่อที่จะไปเที่ยวเออมันก็จุดประกายมาตั้งแต่นั้นมาเพราะว่ามันเกิดจากความความฝันที่ว่าเราอยาก ทำรถได้เราอยากเอ่อแต่งรถอะไรพวกนี้ครับมันก็เลยมาเป็นงานที่เราเราอยากทำก็มาคิดสร้างเองมาทำเองนะฮะพอทำเองเสร็จปุ๊บเออ แล้วเราได้ไปเที่ยวได้ไปดูไปแข่งรถไปดูงานแข่งดูอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้เราเรามาปรับปรุงสินค้าของเราเรามาสร้างงานของเรานะฮะเพื่อที่ให้มันมั่นคงแข็งแรงแล้วมันใช้งานได้จริง ก่อนแรกผมทำเต็นท์รถนะผมซื้อขายรถรถที่เราซื้อมาเนี่ยบางคันก็แต่งบางคันก็ต้องมาทำให้มันสวยงามต้องโน่นนี่นั่นอะไรพวกนี้ลักษณะนี้ผมก็เลยเอ้ยเราเราเราก็ลองเอาไปเห็นไปผ่านบ้านโป่งใช่ไหมผ่านบ้านโป่งแล้วก็ซื้อบันไดมั่งซื้อกันชนมามั่งมาเปลี่ยนมาแต่งเออพอมาทำแล้วลูกค้าชอบเราก็ขายรถได้ดีนะฮะหลังจากวันนั้นมาเราก็เริ่มเริ่มเริ่มเอามีขายแล้ว ผมพูดตรงๆจากประสบการณ์ที่เราไปเที่ยวเพราะว่าเราอยู่ในกลุ่ม Offroad นะผมอยู่ยี่สิบสองนมาเป็นสิบปีนะครับแล้วก็ได้ไปเที่ยวเที่ยวดักๆเที่ยวเบาๆเที่ยวอุทยานเที่ยวอะไรพวกนี้เราก็เก็บประสบการณ์ต่างๆเหล่านั้นมาแล้วก็เอามามาปรับปรุงมาทำรถตัวเองตอนนี้ก็มาทำรถแข่งเพราะว่ามีเพื่อนกันเขาบอกเออผมมาช่วยเขาออกทุนอะไรพวกนี้เขามาช่วยกันผมก็มาเริ่มทำรถแข่งรถอะไรขึ้นมา แรกๆก็จะมีพวกชุดแต่งนะฮะชุดแต่งรถบ้านๆรถ Offroad นะฮะยกสูงอะไรพวกนี้นะแต่รถบ้านๆเนี่ยจะสำคัญเพราะว่าทุกวันนี้คนที่มาเปลี่ยนกันชนท้ายผมไปเนี่ยเขาบอกเขาขับรถแล้วไปโดนชนท้ายไอ้ที่ไปโดนชนท้ายเสร็จแล้วเขามาเปลี่ยนกันชนพอเปลี่ยนกันชนเขาบอกแค่ถลอกพี่ของพี่อะแต่แต่ว่าของของผมผมขายมาเป็นสิบปีนะแล้วนะราคานี้เราไม่เคยคิดราคาแล้วไม่เคยปรับราคาเราคิดว่าเรายังอยู่ได้อยู่เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ย คิดถึงเราผมก็ได้จากงานที่เขาแนะนำกันมาเเราก็มามีวิน เราก็ต้องมาศึกษามาซ่อมมาไอ้แต่อย่างวินที่ผมเอาเข้ามาขายเนี่ยเป็นของยี่ห้อรันว่าเนี่ยผมจะดูแลเองทั้งหมดนะครับติดตั้งเองอะไรเองแล้วก็มีปัญหาอะไรเราดูแลให้หมดซ่อมได้หมดทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นเราค่อนข้างมั่นใจว่าประสบการณ์ที่เราทำมานานเนี่ยเราสามารถดูแลได้นะฮะ ก็ได้หมดครับไม่ว่าจะเป็น Offroad หรือไม่ Offroad บางคนอาจจะเข้าใจว่าติดวินเนี่ยเพื่อไปเที่ยวเพื่อไปป่าแต่ลูกค้าผมหลายคนเนี่ยนะครับเเขาติดวินเพื่อไปลากสายไฟไปลากเสาเข็มเพราะฉะนั้นมันไม่ได้แค่เที่ยวแค่อะไรแค่นั้น โอ้ไอ้พวกพวกแหลกนะผมพูดผมกล้าพูดได้เลยว่าพวกแหลกเอ่อหรือว่าไอ้พวกเต็นท์บ้าไอ้เต็นท์หลังคาเนี่ยของเราทำมีความแข็งแรงมากเพราะว่าของเราทำอย่างน้อยสามมิลตั้งต้นนะพวกแป๊บพวกอะไรพวกนี้ อ๋อไงพวกงานปั้นนี่เราถนัดอยู่แล้วครับไม่ว่าจะพวกเดี๋ยวนี้มีแนวใหม่คือพวกรถตู้ Offroad นะกลุ่มโฟล์กกลุ่มอะไรพวกนี้เขาทำเป็นรถบ้านทำเป็นอะไรมาเราตอบโจทย์ให้เขาได้เลยเพราะเขาบอกว่าไอ้ชุดแต่งที่เขาสั่งมาของอเมริกานี่แพงมากโหหลักแสนทั้งนั้นเลยแต่มาทำที่ผมอะสี่ห้าหมื่นก็ได้อย่างสวยเลยครับ ผลงานที่เราทำออกไปก็มีหลายคันแล้วนะ ก็พวกช่วงล่างนะครับแล้วก็วางคานวางเครื่องนะฮะอย่างตอนนี้กระแสนิยมก็จะเยอะก็คือ สิบห้า บี นะฮะ สิบห้า บี ก็มาวางกันเยอะแล้วก็ วางคานพวกทุกอย่างเราเราเราทำได้หมดนะครับพวก หรือว่าคนที่วางคานมาแล้วอยากจะติดดิฟล็อกหน้าหลังอยากจะมาทำเป็นรถแข่งรถอะไรก็มาคุยกันได้ครับรถบ้านเราก็รับ service อยู่ครับ อยากจะทำพวกไอ้ประมาณรถบ้านอะไรพวกนี้ฝันอยู่ครับว่าไอ้คือมีความคิดอยู่แต่ผมไม่รู้จะมีเวลาว่าเพราะกระแสรถบ้านมาแรงมากตอนนี้ฮะเพราะหลายคันที่เอามาแต่ผมเห็นลูกค้าไปแต่งมาแพงมากบางคันห้าหกแสนบางคันนึงกับล้านเงี้ยแต่ถ้า เค เอส ทำผมว่าไม่ถึงแน่นอน เราควรที่จะดูสมรรถนะของรถเรานะฮะ การติดวินเนี่ยสมมติว่ารถไอ้ที่เขาวางคานเขาอะไรขึ้นไปได้ แต่เราอยากจะไปกับเขาเราควรจะวินควรจะอะไรเราอย่าไปกระแทกเราอย่าไปบู๊แบบเขารถเราก็จะไม่พังนะฮะคือเราเรารู้ว่าเราใช้แบบไหนนะฮะใช้งานที่ถูกวิธีนะฮะเราจะ save รถยังไงเราไปป่าเนี่ยถ้ารถเสียเนี่ยถ้าเราไม่มีเพื่อนเราจะกลับบ้านยังไงใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเที่ยวคือไปให้ถึงกลับให้ได้เนี่ยก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ ทำงานเนี่ยครับอยากไอต้องการให้ให้ให้สวยแล้วก็ให้ลูกค้าพอใจมากที่สุดนะครับเพราะว่าเราบางครั้งเราไม่ได้คิดตัวเงินเป็นหลักนะครับแต่เราทำเพื่อลูกค้าแต่ละคนเข้ามาเนี่ยเขาต้องอยู่กับรถตลอดใช่ไหมแต่ถ้า จ่ายเงินเราออกจากเราไปปุ๊บเราก็จบแล้วใช่ไหม มา เค เอส อ่ะหล่อหล่อได้ทุกทุกระดับ <laughs>